ผมเชื่อว่าสมาชิกครอบครัวพรรคทางเลือกใหม่ณที่นี้เป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยทุกคน และวันนี้พรรคทางเลือกใหม่จะขอประกาศเจตนารมณ์ตามอุดมการณ์ของพรรค ที่อยู่ในหนังสือว่า เราจะยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วันนี้ไม่ได้อยากเด่นที่ใส่เสื้อสีม่วงแต่วันนี้อยากแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อครอบครัวสมาชิกพรรคทางเลือกใหม่ และพี่น้องคนไทยทั้งประเทศรวมไปถึงทั่วโลก ว่าหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่คนนี้ไม่ได้โหนกระแส แต่มาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ว่า วันนี้มันมีกลุ่มคนบางกลุ่มบางคนบางพวก ได้ยุยงปลุกปั่น ให้พี่น้องคนไทยบางกลุ่มบางคนบางพวก ให้หลงในอำนาจ ให้หลงในเงินตรา บ่อนทำลาย เซาะบ่อนทำลายตามที่ศาลรัฐธรรมนูญเขา ระบุมา ในรัฐธรรมนูญเขาบอกเราว่าบ้านเราเนี่ย ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และพระมหากษัตริย์ พระองค์ท่านอยู่เหนือการเมืองเป็นสิ่งที่ควรสักการะบูชา นั่นหมายความว่าอยู่เหนือสิ่งอื่นใด แต่วันนี้ บางคนบางกลุ่มบางพวก พยายามทำคอนเทนต์ พยายามใช้ความกล้าไปในทางที่ผิด โดยอ้างประชาธิปไตย อ้างสิทธิเสรีภาพ ซึ่งล่าสุด ผมพยายามคิดอ่าน ในทุกมิติว่า ไอ้กระบวนการที่กลุ่มทะลุวัง ขับรถพยายามที่จะแซงขบวนของสมเด็จพระเทพ และก็บีบแตรใส่ มันเป็นประเด็น มันเป็นคอนเทนต์ ทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินลุกขึ้นมาสวมเสื้อสีม่วง แต่ผมมองลึกไปกว่านั้นว่า มันเป็นการสร้างคอนเทนต์ ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันเกิดกระแสความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเทพ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไอ้คอนเทนต์ที่จะมากลบเกลื่อนเรื่องใดเรื่องหนึ่ง วันนี้มีเรื่องใหญ่พี่น้องทราบไหม เรื่องใครบางคนที่ป่วยทิพย์ และวันนี้กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเชื่อไหมว่าเขาป่วย เชื่อไหมเชื่อ เขาดูถูกพวกเราเขาดูถูกคนไทยทั้งแผ่นดิน ว่ากินหญ้ากินฟาง ป่วยจนต้องนอนอยู่โรงพยาบาล ห้ามเยี่ยมห้ามพบ ไกลหมอไม่ได้ วิกฤตถึงขั้นที่จะหยุดลมหายใจได้ทุกเมื่อ แต่วันนี้ได้รับ อภัยโทษปุ๊บกลับบ้านปั๊บ ขออนุญาตใช้คำพูดที่ไม่สมควรจะพูดแต่จำเป็นต้องพูดว่า เรวระยำสิ้นดี พี่น้อง จะบอกว่าท่านทักษิณชินวัตร ทำคุณงามความดีกับชาติบ้านเมืองไว้เยอะ ผมก็อยากจะบอกพี่น้องว่า เขาก็ทำความระยำกับชาติบ้านเมืองไว้เยอะเช่นกัน ดังนี้ ผมจะบอกว่าคุณทักษิณชินวัตร ไม่มีหนี้บุญคุณอะไรกับคนไทยทั้งแผ่นดินอีกต่อไป ถือว่าหายกันแล้วครับ เขาไม่มีหนี้บุญคุณอะไรกับพี่น้องนะครับเขามาเพื่อตัวเขา และวันนี้เขาก็ใช้ประโยชน์เพื่อตัวเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรรคทางเลือกใหม่ขอประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่า จะทำหน้าที่ตามอุดมการณ์ของพรรคทางเลือกใหม่นั่นก็คือยึดมั่นในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และสิ่งสำคัญที่สุด ยึดมั่นในผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญ นับตั้งแต่วินาทีนี้ พรรคทางเลือกใหม่จะสู้ในทุกมิติ โดยไม่เกรงกลัวใคร คำประกาศอุดมการณ์ของพรรคประกาศมาตั้งแต่ก่อตั้งแล้ว และผมเดินมาระยะหนึ่งแล้ว ด้วยความประนีประนอม ด้วยความออมชอม ไม่อยากสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย แต่วันนี้ สิ่งที่อยู่ในสภา500 คน มันซูเอียกันหมดนะครับ รัฐบาลชุดนี้ ได้ดำเนินการใดๆบ้าง เกี่ยวกับกรณีของคุณทักษิณชินวัตร ที่เข้ามาทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยทำลายระบบนิติธรรมนิติรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เราจะทนอยู่ได้อย่างไร ถ้าหากว่ามีใครบางคนอยู่เหนือกฎหมาย และถ้าเกิดพฤติกรรมเลียนแบบทำตามไม่ยอมรับ อย่างแป้งนาโนด เขาก็ไม่ได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรมของภาครัฐเช่นกัน พรรคทางเลือกใหม่จึงคิดว่ามันต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ไม่พอแล้วครับ แค่กระบวนการยุติธรรมไม่พอแล้วทำไมถึงไม่พอ ศาลชั้นต้นตัดสินเริ่มต้นตำรวจอัยการ ศาล เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่กระบวนการยุติธรรมมันยังมีทนายความและก็ยังมี กรมราชทัณฑ์ วันนี้ที่คุณทักษิณลอยนวลอยู่ได้ เพราะกระบวนการยุติธรรมสั่งติดคุกนิรโทษกรรมสั่งติดคุกแต่กรมราชทัณฑ์ สั่งให้ไปอยู่โรงพยาบาล หมอ ก็สูญเสีย ความเป็นหมอ สูญเสียจรรยาบรรณ ทางวิชาชีพ วันนี้ประจักษ์ชัดแล้วว่าไม่มีความเท่าเทียมในสังคม สัญญานะครับว่าเราจะเป็นพรรคการเมืองที่เข้าไปปฏิรูปประเทศไทยให้จงได้ ผมจะยอมเสียสละชีวิต เพื่อปฏิรูปประเทศไทย และผมมั่นใจว่าผมทำได้ พี่น้องครับ ถ้าทุกคนแลเห็น ผมไม่ได้ใส่ถุงเท้าสองสีนะครับ ผมไม่ได้ วิปริต ผิดเพี้ยนสร้างคอนเทนต์ ประธานาธิบดีของประเทศยูเครน เขาจากการเป็นศิลปินตลก แล้วได้มาเป็นประธานาธิบดี แต่ประเทศไทยคนที่เป็นนักธุรกิจใหญ่แล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีกลายเป็นตัวตลกของโลกใบนี้ไปแล้ว พี่น้องว่าจริงหรือไม่จริง ผมจะพยายามทุ่มเทตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงมีการเลือกตั้งครั้งหน้า จะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ พรรคก็มีรัฐมนตรีในนามพรรคทางเลือกใหม่ให้ได้ แต่ถ้าพี่น้อง มุ่งมั่นเหมือนยายทองพูน อย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยครับ นายกรัฐมนตรีอาจจะชื่อราเชนตระกูลเวียก็เป็นไปได้ครับ